ช่วงโซนสุขภาพใจในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในประเด็นของโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุครับ เพราะคนในครอบครัวนะครับต้องมีความห่วงใยและดูแลผู้สูงอายุเป็นพิเศษเลยครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาสจิตแพทย์และโฆษกกรมสุขภาพจิตจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอท็อปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอท็อปครับ
คุณหมอคะสังคมปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยในวัยเกษียณเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่บ้านคนเดียวเยอะ เพราะว่าลูกหลานเองก็ยุ่งงานหน้าที่การงานนี่เยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้ผู้สูงอายุอะมีสิทธิ์ที่จะเป็นซึมเศร้า ในผู้สูงอายุไหมคะ
โอ้ บอกเลยว่าจริงๆก็เป็นวัยหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้เราก็จะพูดถึงรู้จักซึมเศร้ามากขึ้น แล้วเราก็จะโฟกัสที่วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้นเพราะไปเยอะนะครับ เพราะว่าเอ่อช่วงวัยที่จะเริ่มเป็นซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นอ่าแล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยจะเริ่มเป็นดังนั้น ก็จะเป็นช่วงนั้นนะที่จากไม่เคยเป็นมาก่อนก็จะเริ่มเป็นแต่ถามว่าวัยอื่นเนี่ยรอดปลอดภัยไหมหรือเสี่ยงน้อยลงไหมจริงๆไม่ได้เสี่ยงน้อยกว่านะครับเพราะว่าบางคนเป็นตั้งแต่วัยรุ่นมาไล่ลากยาวไปถึงผู้สูงอายุหรือบางคนเนี่ยไปเป็นตอนที่เป็นผู้สูงอายุหรือเป็นวัยไปผู้ใหญ่ก็ได้นะครับโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้เกิดการเศร้าอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยมันมีสองแบบ
ครับ
นะครับอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าในคนทั่วไป
ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
หรือมันจะข้ามไปเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้
ครับ
ทีนี้ก็ต้องให้ความสำคัญทั้งสองอย่างเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเป็นโรคแล้วเนี่ยโรคเนี่ยโรคซึมเศร้ามันเกิดจากสารเคมีในสมองมันทำงานที่ไม่สมดุลนะครับซึ่งเราก็เจอว่าพอเป็นผู้สูงอายุเนี่ยตัวสมองเขาก็จะมีความเสื่อมลงไปตามวัยนะครับก็จะไม่แข็งแรงเท่าหนุ่มสาวบางทีเนี่ยหนุ่มๆสาวๆเนี่ยอารมณ์ก็ยังปกติแต่พอว่าอายุมากขึ้นเนี่ยตัวอารมณ์อาจจะแย่ลงและอาจจะเป็นโรคได้เหมือนกันนะครับมีตอนมีอายุได้เหมือนกันนอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีสุขภาพมีปัญหาเพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยสุขภาพมันก็ไม่ได้กระฉับกระเฉงเหมือนเดิมใช่ไหมครับสมัยก่อนหนุ่มๆเนี่ยชอบไปปีนหน้าผาเล่นอย่างเงี้ยอ้าวปีนเขาอย่างเงี้ยมันจะปีนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเป็นอะไรมาลูกหลานไม่ไหว กิจกรรมบางอย่างมันก็หายไปหรือก็เคลื่อนไหวก็ไม่สะดวกหรือโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
มีการปวดมีปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างทำให้มันไม่สุขสบายพอไม่สุขสบายมากๆเนี่ยมันก็เกิดความเศร้าได้เป็นมากๆก็ซึมเป็นโรคซึมเศร้าได้ แล้วก็จริงๆถามว่าเอ่ออายุเท่าไหร่ที่ต้องระวังมากๆเลยคือหลังเกษียณน่ะ
ครับ
นะครับเพราะหกสิบเนี่ยหลังเกษียณเลยแล้วก็ไปเกษียณอาทิตย์แรกนั่นน่ะเป็นตัวเป็นตัวต้องระวังเลยเพราะว่า กลายจากก่อนหน้านี้เป็นคุณคุณท่านท่าน
ครับ
มาทั้งชีวิตอุ้ยทำงานมีคนนับหน้าถือตาเจอคน
เออ ครับ
ค่ะ
อุ้ยไม่ได้วุ่นไม่หูวุ่นไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยตื่นเช้าเลิกมืดอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
พอเกษียณปั๊บวันข้ามวันอ้าว
ว่างเลย
ฉันทำอะไร
อืม ว่าง
ไอคนที่เคยเจอคนคุยบางทีเหมือนได้เจอเพื่อนที่ทำงานเจอน้องๆอย่างเงี้ยอ้าวไม่มีละ
ค่ะ ไม่รู้จะคุยกับใคร
ครับ
ไม่รู้จะคุยกับใคร
เออ
เมื่อวานยังวุ่นวันนี้ว่างแล้วมันปรับตัวไม่ทัน
ว่างเฉย อ๋
ครับ
นะครับ
อ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเจอว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะสนับสนุนให้ถ้าเราวางแผนจะเกษียณเนี่ยต้องเตรียมตัวก่อนเกษียณ
อืม
นะครับการเตรียมตัวก่อนเกษียณเนี่ยมันช่วยหลายอย่างรวมถึงช่วยลดความเสี่ยงจะเกิดซึมเศร้า
ครับ
ทั้งภาวะซึมเศร้าแล้วก็โรคซึมเศร้า
ค่ะ
ครับ
นะครับถามว่าควรจะเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ที่จะเริ่มเกษียณเนี่ย
ครับ
เริ่มทำงานเมื่อไหร่เตรียมตัวได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านอกจากเกษียณแล้วก็ต้องเกษียณแบบมีเงินด้วยไม่ใช่
อ๋อ
อา
เกษียณแล้วไม่มีเงินก็ต้องออกไปหางานและงานมันจะยากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนั้นวางแผนการเงินให้ดี
อืม
นะครับนอกจากเรื่องเงินเนี่ยวางแผนการใช้ชีวิต
อืม
วางแผนครอบครัววางแผนให้ดีนะครับ
อือฮึ
อืม
ถ้าไม่วางแผนตอนนั้นปัญหาจะเกิดตอนเกษียณ
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องหากิจกรรมที่เราชื่นชอบแบบบางคนเนี่ยสังเวยชีวิตบูชายัญชีวิตให้งานมาตลอดอย่าลืมว่างานงานที่เราทำอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะทำได้แค่เกษียณ
ครับอืม
อืมอืม
แล้วหลังเกษียณเราทำอะไรต่อยิ่งถ้าบางคนเนี่ยเป็นคนบ้างาน
อืม
ครับ
อืม
คือถ้าไม่ทำงานโอ้โหกระสับกระส่ายทรมานเหลือเกิน
เออ
ก็จะมีกลุ่มคนแบบนี้เขาชอบทำงานอ่ะเขาทำงานแล้วเขามีความสุขอ่ะ
แบบนี้เออเออเออ ค่ะ
อันเราก็อาจจะต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนเกษียณว่างานที่เราทำเนี่ยมันทำจน หลังเกษียณได้ไหม
เออ
ครับ
บางอาชีพเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบยังทำได้อยู่อ่าอันนั้น
ทำไม่ได้ อ่าแต่ถ้าอาชีพทำไม่ได้
อันนั้นอ่า
ครับบางอาชีพ
เออ
ถ้าอาชีพทำได้อยู่โอเค
ครับ
เออ
อ่าแต่คุณอาจจะจัดสรรเวลาให้คุณแบบเหนื่อยน้อยลง
อ่าน้อยลง
ใช่แต่บางอาชีพเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเขาเกษียณราชการเขาให้หกสิบอย่างเงี้ยอ่ะมันมันตอบไม่ได้อ่ะบางคนเป็นที่ปรึกษาหรืออะไรแต่สุดท้ายก็ต้องเกษียณอยู่ดีเนี่ย
เวลาน้อยลง ค่ะ เออ อืม
คุณจะทำอะไรวางแผนหรือยังอ่ะ
อืม
ก็อาจจะเอาดูสิ่งที่เราเคยชอบทำสิ่งที่เรา
อืม
สนใจจะทำอย่างเงี้ยเราลองมา list ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าชอบทำคืออันนี้บางอันไม่รู้ชอบหรอกแต่อยากจะลองทำดูก็ list มาก่อน
ครับ
แล้วก็ลองตั้งแต่ก่อนเกษียณนะครับหมอจะบอกเลยบางคนถ้าวางแผนดีๆนะหลังเกษียณน่ะหาเงินได้เยอะกว่าก่อนจะเกษียณก็ม
ก่อนเกษียณเออ จริงนะ
ี
ใช่บางคนก็มี
ครับเออ
มีแล้วไม่ใช่การทำงานธรรมดานะโอ้โหสุขมาก
เออ ค่ะ
ครับ
happy มากเพราะว่า
เจอตัวเองไง
เหมือนเป็น
เจอตัวเองละแล้ว
แล้วเป็นนายตัวเองด้วยครับ
ใช่แล้วเอ้ยฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันชอบแล้วอะ
อืมอืม
แล้วมันหาเงินได้ก็มีนะ
มีความสุข
ครับ
ใช่บางทีงานอดิเรกบางอย่างสร้างเงินได้
ครับ
ค่ะ
แล้วบางเนี้ยบางบางทีเดี๋ยวนี้เราใช้ออนไลน์ไม่ต้องออกไปตากแดดร้อนๆละ
ค่ะ อ่าอ่า
เฮ้ยออนไลน์ได้อะ
ค่ะ
แล้วเราสั่งสมประสบการณ์มาทำมีทักษะอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ขายเขาบางรวยกว่าเดิมก็มีถ้าเราวางแผนดีๆเห็นไหมครับว่าเกษียณปุ๊บเราจะตัดปัญหาไปได้เยอะเลยแต่ถ้าเราไม่วางแผนแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
ความรู้สึกการมีคุณค่าของเราอ่ะจะลดลง
ลงไปอ่ะ
ความรู้สึกเราจะด้อยค่าเราก็จะรู้สึกทำให้มันเศร้ามันจะเศร้าตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เราหลังเกษียณเลยทันที
ค่ะ ทิปวูบไปเลยไม่มีอะไรเลย
ทันทีเลยดังนั้น
อืม
หกเดือนแรกของการเกษียณเนี่ยจะมีคนมาปรึกษาจิตแพทย์เยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าดูเศร้า ลูกหลานก็จะต้องระวังมากเพราะว่าไปเจอที่ทำไมเขาดูหงอยอ่ะ
ครับ
ดูแก่ลงไปเหมือนสิบสิบปีเลยเพราะว่าเขาหงอยแล้วเขาเศร้าแต่จะมีส่วนหนึ่งเป็นแค่ภาวะซึมเศร้า
อา
ที่เกิดขึ้นได้จากการปรับตัวแต่เจออีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย
ครับ และโรคนี้นะครับคุณหมอ คือโรคซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นเฉพาะในคนเมืองหรือเปล่าครับ หรือคนต่างจังหวัด อย่างเช่น เอ่อ คนที่ทำไร่ทำนา คนผู้แบบผู้สูงอายุอะนะครับ จะแบบจะเป็นเหมือนคนในเมืองไหมครับ
ต้องต้องบอกว่าอันนี้ชอบคำถามนี้มากนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยในเมืองกับต่างคนต่างจังหวัดต่างกันไหม
ครับ ครับ
คือถ้าเราวางแผนเตรียมตัวไม่ดีอันเรื่องที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราวางแผนไม่ดีปุ๊บเนี่ยมีโอกาสมีโอกาสเศร้าพอๆกันเลย
อ๋อ
ได้ทั้งคู่แต่ว่าถ้าสังคมที่เดี๋ยวนี้สังคมเมืองกับสังคมต่างจังหวัดบางทีมันเริ่มจะเหมือนกันขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ มันเชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ
ใช่บางทีเนี่ยคนต่างจังหวัดตัวลูกเขาก็ไปทำงาน
อาครับ
อยู่ดีบางทีเขาก็ไม่มีเวลาอยู่ดีถ้าเราไม่วางแผนดีๆเนี่ยก็จะหงอยได้ทั้งคู่นะครับถ้าเป็นสังคมเดี่ยวๆปัจจุบันต่างจังหวัดบางคนก็อยู่เดี่ยวๆอ่ะ
ครับ ครับ เดี่ยว ๆเนาะอา
ใช่ บางคนอยู่เดี่ยวอันนี้ก็จะเกิดปัญหาได้พอๆกับคนเมืองเหมือนกันกิจกรรมนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานเสมอไป
ครับ
ถ้าคนชอบทำงานหางานทำต่อได้แต่บางคนไม่ไหวแล้วอยากพักแล้วลองหากิจกรรมที่เราเคยชอบหรือเราสนใจจะทำดูครับเพราะว่าคือต้องเห็นใจบางคนเนี่ยตั้งแต่โตมาเนี่ยโหชีวิตวัยรุ่นไม่มีเลย
ครับ อา
ชีวิตวัย
เริ่มทำงาน
ไม่ได้พักเลยเลยไอสิ่งที่เราอยากทำมันไม่ได้ทำเลยอะต้องทำงานเพราะต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงคนในครอบครัวถึงเวลานี้ก็อาจจะเป็นโอกาสทองแหละที่เราได้ทำกิจกรรมที่เราเคยสนใจจะทำดังนั้นบอกว่าลองเอากระดาษมาสักแผ่นปากกาสักด้ามเขียนก่อน
อา
อ่าว่าเมื่อก่อนนะในตอนสมัยก่อนเราเคยอยากทำอะไรเราชอบทำอะไรอาจชอบก่อนเรารู้เราชอบทำอะไรถ้าไม่ได้ชอบแต่อยากลองทำสนใจจะทำพวกนี้จดออกมาก่อน
ครับ
แล้วตอนที่อายุแบบสามสิบชอบอะไรอยากทำอะไรสี่สิบห้าสิบหกสิบปัจจุบันอยากทำอะไร list มาก่อน
ครับ
บางคน list โอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ยชีวิตฉันหายไปไหนอย่างเงี้ย
เยอะ เออ
เขียนก่อน
ครับ
แล้วบางทีการที่เราทำกิจกรรมไม่จำเป็นต้องมีสาระก็ได้นะครับการดูหนังฟังเพลงก็ได้เอาที่เรามีความสุขมีความทำให้มันเกิดการ relax การที่เรามีความสุขการ relax เนี่ยก็เป็นสาระเป็นประโยชน์แล้วนะครับแต่ถามว่าลูกหลานช่วยได้ไหมลูกหลานก็ช่วยได้ก็อาจจะลองพูดคุยกันดูนะครับฟังถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะหาเวลาลองพูดคุยดูอย่าปล่อยให้เขาเหงาอย่าปล่อยให้เขาหงอยถ้าบ้านอยู่บ้านไกลการโทรศัพท์คุยเดี๋ยวนี้เห็นหน้าละ
ครับ
มี FaceTime มีอะไรอ่าใช้ไลน์
FaceTime ครับ
call ใช้อะไรโอ้ยเยอะแยะก็คุยให้เห็นหน้าค่าตาสักนิดแล้วก็ลองถามเนี่ยสนใจหนุ่มๆให้เขาเล่าความภูมิใจในหนุ่มๆสาวๆเขาผ่านมาอ่าให้เขาได้เล่าอดีตมาสักหน่อยเราจะได้จับได้ว่าอะไรที่เขาชอบอันนี้เราก็เสนอช่วยเสนออีกแรงหนึ่งเผลอๆคุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อแม่โอ้จริงๆเมื่อก่อนจะชอบอันนั้นนะอ่ะก็ดึงออกมาทำอย่างนี้ก็ได้ถ้าบางคนชอบแบบสังคมเราก็แนะนำว่าอาจจะไปสมาคมผู้สูงอายุไหมแต่บางคนก็ไม่ได้ชอบนะก็ไม่ต้องไปบังคับเขาเพราะว่าบางคนออกไปแล้วเครียดกว่าเดิม
ให้ไปไทเก๊กอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
และ ใช่แล้ว แล้วบางบางพื้นที่คนมันก็ไม่ได้น่ารักนะ
ใช่
อ่า ถ้าเกิดอ่ะเขาน่ารักเขาอยากไปเจออ่ะปล่อยเขาไปแต่ว่าถ้าเกิดไปแล้วมันทรมานกว่าเดิมเนี่ย
อา
ก็ให้เขาทำกิจกรรมที่เขามีความสุขดีกว่าเพราะว่า
ครับ
กิจกรรมแต่ละคนเราชอบไม่เหมือนกันอย่าลืมนะวัยหนุ่มวัยสาวเรามีคำว่า
อืม
introvert ใช่ไหมอยากอยู่คนเดียว
ใช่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 
ใช่ ๆ
extrovert คนสูงอายุก็มีทั้ง introvert และ extrovert นะแต่ถ้าเกิดเขาชอบไปออกนอกบ้านเจอคนก็ให้เขาได้เจอถ้าเกิดเขาไม่ชอบคนเยอะตัวคนที่เป็นลูกหลานนะคนในบ้านลองคุยกับเขาเพิ่มขึ้น
extrovert ค่ะ
ครับ
ก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถึงภาวะนี้เราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเศร้าหรือปกติหรือมันป่วยแล้วแล้วบางที
ค่ะ
ครับ
คุยแล้วเอาไม่อยู่ทำแล้วก็ไม่ทำมันดูหงอยลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ให้ให้ระวังว่าถ้าเกิดว่ากลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
อืม
พาไปหาหมอได้เลยนะครับไป
ครับ
อืม
ปรับอย่างเอาง่ายๆเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีอะเราก็
ครับ
ค่ะ
ตรวจสุขภาพจิตประจำปีก็ไม่เห็นจะเป็นไร
อา
พาไปคุยสักหน่อยไม่เป็นไรก็จะได้รู้ว่ามันเป็นไรนะครับหรือถ้าไม่รู้จะคุยกับใครหนึ่งสามสองสามสายด่วนกรมสุขภาพ
ค่ะ
อ๋
จิต
อ
อันนี้โทรฟรียี่
อ
ืม
สิบสี่ชั่วโมงโทรไปหน่อยเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ค่ะ
มันโอเคไหมอ่าหรือโทรไปบอกเอ้ยผมแบบเกษียณแล้วผมทำยังไงดีอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
การโทรไปสายด่วนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องป่วย
ครับ
อืมอืม
นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตทั้งหมดเลยการดูแลไม่ให้เราป่วยก็โทรได้เหมือนกัน
อา แล้วนอกจาก
ค่ะ
เอ่อ ผู้สูงอายุจะโทรไปแล้วเนี่ย ลูกหลานสามารถโทรไปได้ไหมครับ?
โทรได้ได้
ได้หมดเลย
อา
หมดเลยก็
อืม
ครับ
โทรไปบอกเนี่ยผมมีพวกปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่
ปู่ย่าตายายครับ
อยากดูแลเขาทำยังไงดีเขาจะได้แนะนำได้
อืม อ๋อ ดีมาก ๆ เลย
นะ
ใช่
นะครับ
ครับ
ค่ะอะ ทีนี้อ่าเป็นวิธีของการจัดการและว่าคุณหมอบอกไปว่าอะเตรียมตัวก่อนนะหรือว่า
ครับ
list มาว่าอยากทำอะไรเป็นกิจกรรมแทนในช่วงของวัยเกษียณเพื่อไม่ให้เกิดภาวะซึมเศร้าแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันเกิดภาวะซึมเศร้าไปแล้วเราสังเกตเขายังไงบ้างคะว่าเฮ้ยผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยเป็นซึมเศร้าแล้วเราต้องพาไปพบหมอ
อ่ะเอาง่ายๆเรารู้สึกว่าเศร้าแล้วมันดูเศร้าดูหงอยลงไปเรื่อยๆหรือมันดูเขาไม่มีความสุขความสุขหายไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ร่วมกับการกินการนอนเริ่มรวนกินมากนอนมากกินน้อยนอนน้อยอย่างเงี้ยอ่าแล้วดูแบบดูดูดูไม่ปกติอะดูต่างดูไม่มีความสุขอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เอาแค่นั้นเลย
อืม
หาหมอ
หาหมอเลย
ไม่ต้องรอเยอะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีอะเรารอจนครบดูเห็นชัดเจนบางครั้งเดี๋ยว
ไม่ทันละ
คิด เรื่องตายไปแล้วเนี่ยมันจะวุ่นวายกันก็จะยากเข้าซะอีก
ครับ
แล้วถ้าดูไม่โอเคเข้าไปชาร์จก่อน
ครับ
อืม
ถ้าเราเข้าชาร์จแล้วดีขึ้นก็จบชาร์จแล้วไม่ดีขึ้นพาไปหาหมอดีกว่า
อ่าถ้าเข้าชาร์จที่บอกว่าเข้าชาร์จแล้วดีขึ้นคือเราต้องทำยังไงคะ
เข้าไปคุยไปรับฟังว่าเป็นยังไงถามสารทุกข์สุขดิบนะสุขภาพเป็นยังไงนะแล้วก็ตกลงสุขภาพตอนนี้ยังดีไหมทั้งกายทั้งใจอ่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าผู้สูงอายุหลายๆคนอยากพบจิตแพทย์นะ
อา
เขาเห็นในเขาเห็นในสื่อโซเชียลเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเล่นเขารู้ว่าอ๋อเป็นปกติ
อืม
เล่นใน Social ต่าง
แล้วอ่ะ
ๆ
จริงๆคุณปู่คุณย่าคุณตายายเดี๋ยวนี้เขาเก๋นะเขา
ครับ
เออใช่
เขาเขาเก๋นะเขาเขาทัน
เออ อา
เขาทันสมัย
สมัยกว่าวัยรุ่นพอ
เขาอาจจะมี LINE กลุ่มอยู่ใช่ไหมครับ?
ใช่เขาอาจทันสมัยพอๆกับวัยรุ่นเลยอ่ะแต่เขาอยากไปแต่บางทีเขาไปไม่ถูก
เออ ครับ ครับ
ค่ะ
ไปไม่เป็นหรือ
ค่ะ
มันเดินทางลำบากอย่างเงี้ยเราคุยกับเขาก่อนอย่าเพิ่งไปผู้ใหญ่ลูกหลานบางคนคิดว่าอืมเดี๋ยวจะบอกว่าหาจิตแพทย์เขาจะโวยวายไหม ปู่ย่าตัวตายายตัวดีเลยอยากไปหาเลยแหละ
เออใช่ใช่
อันนั้นลองคุยกับเขาก่อนว่าอยากไป
ครับ
ปรึกษาหมอไหมบอกว่าอยากไปมานานแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มี
ส่วนมากเราจะสังเกตนะว่าพวกปู่ย่าตายายชอบโทรไปในรายการวิทยุเพื่อพบแพทย์อย่างเงี้ยฮะส่วนมากจะไม่มีแต่พวกเด็กวัยรุ่นนะครับมีแต่พวกปู่ย่าตายายนั้นเลย
ใช่แล้วก็บางทีพอสุขภาพเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะให้ความสำคัญหรือ concern หรือให้ความสำคัญเรื่องเนี้ยมากกว่าวัยผู้ใหญ่ซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับอา
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอะดูแลผู้สูงอายุไปแล้วลูกหลานเองพอดูแลปุ๊บตัวเองก็เครียดงานไหนจะห่วงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตายายที่บ้านอีกไหนจะลูกของตัวเองอีกภาระก็เริ่มเครียดตัวเองก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วย
ครับ เออ เออๆครับ จะกลาย
อา
มีวิธีการจัดการยังไงคะ
จะกลายเป็นโรคเอง <chuckles>
คือ คือผู้ตัวผู้ใหญ่เองถ้าเรามีคนสูงอายุนะครับเรามีลูกมีหลานมีเราต้องเอาง่ายๆต้องเป็นกำลังอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
หน้าที่สำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองพร้อมๆกันเพราะว่าบางทีถ้าเราดูแลคนอื่นหมดเราดูแลตัวเองไม่ดีอะพังปุ๊บมันล้มไปหมดทั้งบ้านนะครับ
อืม
ครับ
อันนั้นการกินการนอนพักให้เป็นเวลาแล้วถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็พาไปหาหมอแต่เนิ่นๆอย่าดองอย่าดองอาการเหมือนที่หมอบอกตอนแรกไม่ชัวร์ไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าดองไว้เป็นเป็นเยอะเราอาจจะหนักเอง
อา อืม
เป็นตั้งแต่น้อยๆอ่ะไปคุยไปรักษาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าเฮ้ยตกลงมันโรคไม่โรคโรครักษาให้มันจบๆอ่า
<chuckles> อา
อืม
ถ้ามันไม่ใช่โรคต้องปรับตัวยังไงให้คุณหมอเขาบอกลดขั้นตอนการคิด
ครับ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะแล้วก็เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีถ้าไม่ไหวเราก็หาจิตแพทย์นั่นแหละครับ
อา ครับ
คุณหมอจะแนะนำว่าต้องทำยังไงต่อนะครับปัจจุบันมีคนมาปรึกษาเรื่องอย่างนี้เยอะมากนะครับไม่ใช่เรื่องพิสดารอะไรเลยนะครับ
ก่อนอื่นต้องเนี่ยต้องดูแลเราด้วยเนาะแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่เราด้วยผู้สูงอายุด้วย
ใช่
ครับเดี๋ยวเราจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเสียเอง
ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นได้ทุกวัย
ถูก
อืม
ภาวะซึมเศร้า
ต้อง
ครับ
ทีนี้คุณหมออยากจะรู้ว่าอาสาเหตุของภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยหลักๆเลยก็คืออาจจะเกิดการว่างงานหมายถึงว่ามันปรับตัวไม่ทันแล้วมันมีสาเหตุอื่นไหมคะอย่างเช่นฮอร์โมนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแน่นอนเพราะว่าอย่างตัวร่างกายเขาถดถอยลงนะครับตัวสมองเขาก็จะมีความเสื่อมเป็นตามวัยฮอร์โมนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามวัย
ครับ
แล้วก็เราก็อาจจะต้องดูว่าฮอร์โมนบางอย่างมันอาจจะทำให้เกิดเศร้าได้อย่างเช่นเอ่อไทรอยด์นะครับ
อืม โรคข้างเคียง
อ่าโรคไทรอยด์เช่นไทรอยด์ต่ำอย่างนี้เขาก็จะเลียนแบบซึมเศร้า
ครับ
หรือมันมีปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างอย่างที่บอกไปเป็นมีการเจ็บปวดเรื้อรังเจ็บป่วยเรื้อรังมันดูเหินเดินเหินไม่สะดวก
ครับ
มันก็หงอยอะมันก็เศร้าอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
ดังนั้นหมอคิดว่าก็เราก็เช็คตรวจสุขภาพประจำปีอะครับแล้วก็เราก็เดี๋ยวนี้เราก็จะแนบเรื่องสุขภาพจิตเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง
อา
นะครับเท่านั้นเอง
อืม ค่ะอ่ะให้คุณหมอทิ้งท้ายฝากเรื่องของภาวะซึมเศร้าหรือว่าโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่าฝากถึงท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าซึมเศร้ามันใกล้ตัวมากและเป็นเรื่องทุกอายุแหละนะครับตั้งแต่เด็กยันผู้สูงอายุอันนั้นเราก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวและอย่าประมาทถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่แน่ใจปรึกษาคุณหมอได้เลยแต่ถ้าไม่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่รู้จะไปตรงไหนหรือจะคุยกับใครเบื้องต้นก่อนไม่ชัวร์หนึ่งสามสองสามสายด่วนกรมสุขภาพจิตนะครับโทรฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นโทรไปก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะภาวะซึมเศร้านะคะเกิดได้ทุกวัยไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะแต่สำหรับใครที่มีผู้สูงอายุก็ลองหากิจกรรมให้ท่านทำดูนะคะว่าท่านชอบอะไรก็อาจจะช่วยในเรื่องของภาวะซึมเศร้าแล้วก็โรคซึมเศร้าได้นะคะขอบคุณคุณหมอท็อปวันนี้มากเลยค่ะ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับคุณหมอท็อปครับ
ับ
โซนสุขภาพใจ โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุมักไม่ค่อยตรงไปตรงมา มีตั้งแต่เศร้าเล็กน้อย อารมณ์ไม่แจ่มใส ไปจนถึงรุนแรงมาก กระทั่งเป็นโรค หรือมีอาการจิตเวชร่วมด้วย ดังนั้น หากคนไข้ไปพบแพทย์ในขั้นที่เป็นรุนแรงมาก มีอาการหลอนทางจิต หรือขนาดคิดฆ่าตัวตาย การวินิจฉัยทำได้ไม่ยากนัก อาการเตือนของภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้แก่ สภาวะทางอารมณ์เปลี่ยนไป เช่น เคยเป็นคนอารมณ์ดี ก็เปลี่ยนเป็นคนหงุดหงิดง่าย มีเหตุผลน้อยลง ขี้บ่นมากขึ้น หรือสนใจในสิ่งที่เคยชอบลดลงจากเดิม รู้สึกตัวเองไร้ค่า เบื่อหน่ายในการมีชีวิตอยู่ ไม่อยากร่วมกิจกรรม พูดน้อยลง ไม่ดูแลตัวเอง ไม่ยอมกินยา เบื่ออาหาร น้ำหนักลด มีปัญหาการนอนที่ผิดปกติ นอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่น หรือตื่นกลางดึก มีอาการความจำไม่ค่อยดี สมาธิสั้นลง มีความรู้สึกไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรืออยากทำร้ายตัวเอง โรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุอาจเป็นเพียงเรื่องปวดหัวเล็กน้อยของคนรอบข้าง หรือคนในครอบครัว ไปจนถึงกระทั่งรุนแรง ถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ ผู้เป็นโรคซึมเศร้ามักไม่สนใจตัวเอง กินน้อยหรือไม่กินเลย เบื่อหน่ายการใช้ชีวิต ไม่นอน ไม่ออกกำลังกาย ไม่ทำกิจกรรม ไม่รับประทานยาตามสั่ง ทำให้ภาวะโภชนาการและความแข็งแรงของร่างกายลดลง โรคประจำตัวอื่นๆ จะควบคุมได้ยากขึ้น หากไม่รับการดูแลเอาใจใส่ สภาพอารมณ์ของผู้สูงวัยนั้นอาจจะแย่ลงต่อเนื่อง จนทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมได้ หรืออาจจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรง จนทำให้ผู้ป่วยเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง ซึ่งแม้ว่าการฆ่าตัวตายของผู้สูงอายุไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่เมื่อตัดสินใจทำแล้ว มักจะเลือกวิธีที่รุนแรง และทำสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นหากผู้สูงวัยมีอาการเบื้องต้นที่เข้าข่ายภาวะซึมเศร้า ผู้ใกล้ชิดควรรีบพาไปพบแพทย์ เพื่อรับการรักษาให้ทันท่วงที
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี